คือจริงๆเอาจริงๆนะทุกบททุกเรื่องที่กิ๊กเล่นเนี่ยกิ๊กจะไม่มีการดีไซน์ก่อนคือกิ๊กจะคิดว่ากิ๊กจะอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดปุ๊บกิ๊กก็จะมาถามผู้กำกับว่าผู้กำกับต้องการแบบไหนถ้าเกิดว่าเขาต้องการแบบนี้แล้วกิ๊กเล่นแบบนี้เนี่ยพี่แอลเขาจะคอยบอกกิ๊กตลอดว่าเอ้ยกิ๊กมากไปมากไปลดลงหน่อยอันนี้อันนี้น้อยไปเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงกิ๊กว่าหลักสำคัญของการแสดงละครของกิ๊กนะผู้กำกับจะต้องเป็นคน lead แล้วก็เราก็จะดีไซน์ของเราในตอนหลังที่ให้ผู้กำกับพอใจที่สุดแบบนี้ค่ะแล้วพอตอนหลังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเคมีแต่ละคนก็เข้าไม่เหมือนกันพอเวลาเข้าคนนี้ก็เป็นลักษณะนี้พอเข้าอีกคนนึงก็เป็นลักษณะหนึ่งกิ๊กว่าตัวละครทุกตัวมันจะต้องอาศัยความจริงใจในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่า เห็นว่าอีกเหตุผลที่รับเพราะลูกด้วยเหรอคะ
อือ ใช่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 
ลูกว่าไงคะโปรไฟล์
ลูกไล่ทาชา ใช่เออใช่ใช่คือมีคำหนึ่งของลูกที่ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยแม่ไปเล่นเถอะว่าเออแม่ไปเล่นเถอะเพราะตอนนี้ลูกโตกันหมดแล้วโอ๊ยซึ่งตอนนั้นคือแบบจะร้องไห้เลยอะแบบแม่ไปทำสิ่งที่แม่รักเถอะอย่างเงี้ยโอ๊ย เอ็นดูนางมากจริงๆแล้วแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบลูกพูดขนาดนี้แล้วคือเขารู้ว่าละครคือเราไงแล้วเราก็รู้สึกว่าละครเนี่ยมันคือสิ่งที่เราชอบเรารักจริงๆคือเราเกิดจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอยิ่งพูดลูกพูดมาคุณแอนมาไซโคนู่นนี่นั่นนะมันคือเข้ากันได้เลยอ่ะ
ลูกบอกว่าจะเก็บโปรไฟล์เลยนะคะ
เออ ฮะ โปรไฟล์เข้าจุฬา
เขาบอกเขาบอกว่าไงคะเขาบอกว่า
ใช่ ไม่คือตอนนั้นน่ะคุณแอนเขาก็เขาก็เขาก็รู้จักลูกเราคือเขาเห็นลูกเราแต่เล็กๆพอหลังจากลูกเราเริ่มโตเนี่ยเขาก็ไปทำเป็นผู้จัดเขาก็ไม่ค่อยได้เจอพอเจออีกทีนึงอะทาชาก็โตเป็นสาวแล้วแล้วทาชาเนี่ยเขาก็เรียนเต้นคุณแอนเขาก็แบบเหมือนกับเปิดโอกาสให้หลานนะเออกิ๊กเอาเอาเอาหลานมาเต้นดูไหมเห็นหลานแกชอบเต้นนี่หว่าอะไรเงี้ยบอกได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วคุณแอนก็แบบเหมือนกับให้โอกาสเขาซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำ port อยู่คุณแอนก็ถือว่าเป็นการให้โอกาส
ได้พอร์ตได้พอร์ตไป
ได้ได้ port ไปเซ็นด้วยนะ ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วพอมี port แล้วเนี่ย
โหดมาก
พอเรามี port แล้วเนี่ยเราต้องเซ็นด้วยนะคะเออต้องมีการเซ็นด้วยเดี๋ยวพอตอนหลังก็จะมี list ให้คุณแอนเขาเซ็นด้วย
แต่ต้องง้อต้องง้อถึงห้ารอบเหมือนกันนะ
โอ้ โหก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดตั้งแต่รอบสามมีพี่แอลก็จบแล้วเออเขาไม่ได้พูดมาอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เพื่อลูกเขาก็น่ารักอะคิดถึงหลานเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเต็มที่อะคือแม้ว่าเป็นการการออกแค่นิดเดียวแต่กิ๊กว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีของลูกกิ๊กเนาะให้เขารู้จักว่าการทำงานในวงการมันเป็นแบบนี้นะเราต้องเริ่มไต่เต้าแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่จำเป็นว่ามาถึงต้องเป็นแบบสบายเลยอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ถึงความลำบาก
ทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
โอ้โห ไม่ใช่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 เดี๋ยวไม่ใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็นๆคืออย่างนี้
ใจไม่ดีแล้วใจไม่ดีแล้ว
ไม่ใช่ใจเย็นดีใจเย็นใจเย็น
วงแตกอะ วงแตกจริง
จะบอกว่า เขาเป็นพลังให้แม่มากคือหมายความว่าเราก็มีพลังในตัวซึ่งอาจจะแบบอ่อนล้าแล้วสมมติ ซึ่งเอาจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราห่างมาสิบสี่ปีการที่เราจะมีพลังกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องได้รับพลังจากเด็กๆมาด้วยรับพลังจากคุณแอนพี่แอลมาโหพี่แอลมาร้อยนี่เราก็ต้องแบบโอ้โหต้องตามแล้วต่อมาเท่านี้เราก็ต้องพยายามที่จะรับส่งกันให้ดีจะบอกว่าเด็กรุ่นใหม่กิ๊กเพิ่งทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าอย่างไซโศกเนี่ยก็จะมีเออแต่ดาราอาวุโสหรือไม่ก็รุ่นเดียวกัน พอพอมาเจอเด็กรุ่นใหม่อ่ะเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เก่งนะแล้วก็การบ้านครบเราไม่เราเคยได้ยินแต่ว่าเฮ้ยเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยมีสัมมาคารวะทุกนี้ไม่ใช่เลยคือเด็กรุ่นใหม่ที่เราเจอเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีสัมมาคารวะทำการบ้านดีมันเลยผลักดันให้พี่กิ๊กเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านให้ดีและอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำให้แบบให้สมกับที่เขาแบบตื้อเราห้ารอบอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือเรารู้สึกว่าเราอยากทำเต็มที่แต่เราไม่ได้หวังว่าโอ๊ยละครเรื่องนี้ต้องดังนะฉันคาดหวังว่าละครเรื่องนี้ต้องไม่เราขอทำเต็มที่แล้วก็ให้เขาดูเองดีกว่าว่าเขาชอบหรือเปล่า
แต่ดังก็ดีนะคะ
อันนั้นเป็นผลพลอยได้อันนั้นเป็นผลพลอยได้ใช่ไหมแต่ว่าเราเราขอว่าเราทำเต็มที่พอ
ลูกชายหล่อมากเลยสองคน
ขอบคุณนะคะ
นี่เดี๋ยวฝากน้องทาชาออกตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
ใช่
ในที่เป็นซีนเต้นที่โรงแรมมาฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ใช่อย่าลืมนี่เดี๋ยวให้มีนเล่ามีนเล่าเอามีนอยู่ไหน
อยู่นี่ ไปไหนเนี่ย
คือว่าหน้าตามันคล้ายๆกันหมด มีนเล่าสิว่าทาชาเล่าให้คุณแอนฟัง
ครับ
ว่าวันแรกทาชาไปไหนมาแล้วที่มาซ้อมกับมีนอ่ะ
วันแรกเนี่ยน้องเขาอยู่ไปเล่นสกีอยู่ที่ฮอกไกโดเขาบินกลับมาเพื่อจะมาซ้อมลีลาดกับผม
เห็นไหมคิดดู
ไม่เคยรู้เลย
ลงเครื่องมาปุ๊บลงเครื่องมาปุ๊บยังไง
เจ็บปวดน่องปวดน่อง
ปวดน่อง
ปวดน่องก็ต้องมาครับมาถึงก็ซ้อมเต็มที่มากเต็มที่กว่าผมอีก
ใช่เห็นไหม
สรุปก็คือ
ต้องเซ็นแล้วต้องเซ็นแล้ว
ฝากฝากฝากถึงอาจารย์จุฬา
อาจารย์จุฬาเซ็นพอร์ต
เอาลูกเอาลูกชายขึ้นมากับลูกชายสองคน
ลูกชายสองคนลูกชายมาลูกชายลูกชาย
ครับผม
เป็นไงบ้างภาพถ้าพูดถึงพี่กิ๊กสุวัจนีภาพจำของเราคืออะไร ที่ผ่านมา
มีม
ทันไหมก่อนมีน
เออทัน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 ละครพี่กิ๊กไหม
ทันผมทัน
ภาพจำพี่กิ๊กคืออะไรของสำหรับต่อ
แต่ห้ามถามชื่อเรื่องนะผมจำไม่ได้
ระดอกระดอก
ต่อ
ภาพจำพี่กิ๊กอ่ะ
ภาพจำ
พี่กิ๊กมีความทรงจำของเรา
feel แบบอารมณ์รุนแรงอันนี้ถ้า pop up แบบไม่ได้เตรียม
เออเออ
อารมณ์รุนแรง
เออ
ฉุนเฉียวประมาณนึงต้องมีความแบบเสียดแทง
อ๋อ
ครับ
ครับพอมาเจอตัวจริงเป็นอย่างนั้นเลยไหม
ผมว่าไปกว่านั้น
ไปไหนไปไหนก่อน
หมายถึงว่า
มันมากกว่านั้น
มันเหมือนกับว่ามันมันพลิกไปเลยเหมือนอารมณ์ที่แบบคล้ายๆกับที่พี่กิ๊กพูดเมื่อกี้เรื่องเด็กรุ่นใหม่นะครับตอนแรกเหมือนผมอ่ะก็เกรงประมาณหนึ่งแรกๆผมเกรงกับพี่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเราก็ใจดีสู้เสือไปเรื่อยๆให้มันแบบเซาะเซาะเข้าไปเรื่อยๆสรุปก็เก๊กแตกกันทั้งคู่
ครับของผมก็ตอน เจอพี่กิ๊กครั้งแรกอะเราเรารู้สึกว่าเราเคยเห็นงานพี่กิ๊กเนาะเราก็รู้สึกว่าวิธีการแสดงเราอะต่างกันมากที่ครั้งแรกๆผมเคยคุยกับแม่ว่าอุ้ยแม่แบบเมื่อก่อนการทำงานเป็นยังไงเดี๋ยวนี้การทำงานเป็นยังไงเงี้ยเรารู้สึกว่าวิธีการทำงานของเราค่อนข้างต่างกันเยอะครับแต่ว่าพอมาแบบมาจอยกันได้มาเจอ part ที่มันแบบตรงกันเงี้ยมันก็สนุกมากเลยครับเป็นการทำงานที่สนุกมากแล้วแม่ก็แบบใช้กล้ามเนื้อแบบ
กล้ามเนื้อ
แบบแบบเป็นคนที่แบบใช้กล้ามเนื้อเก่งมากๆเก่งมากๆจนเราแบบแบบมันแบบเวลาเล่นกันทะเลาะกันเถียงกันเราแบบอยากจะสังเกตอยากจะมองอยากจะแบบรับในทุกๆ reaction ของแม่เลย
กลัวตาเขาไหมเวลาเขาพูดแล้วตา
คือคือตอนเราดูอะเรารู้สึกว่าแม่แบบตาแบบอย่างนี้เลยใช่ป่ะแต่จริงในตาลึกๆของแม่เขามีแบบหลากหลายอารมณ์อยู่ในนั้น
นี่ ใช้ได้ใช้ได้
ลูกชายอยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
อย่างญาญ่าเป็นไงบ้างเพราะพี่อาบอกว่าให้พี่กิ๊กมาเป็นครูในเหมือนครูการแสดงให้ดูด้วยว่าเป็นไงพอเราได้เห็นพี่กิ๊กแสดงรู้สึกยังไง
พี่กิ๊กเป็นผู้หญิงที่มวลพลังเยอะมากเลยค่ะ ก็คือแบบแบบแบบถึงแม้ว่าย่าไม่ได้อยู่ในฉากอะค่ะตอนที่อยู่ในห้องพักก็รู้เลยว่าพี่กิ๊กกับ รู้สึกได้รู้สึกได้แล้วก็จริงๆเป็นการเข้ากันที่สนุกมากๆเราอาจจะไม่ได้แบบแบบตบตีกันขนาดนั้นแต่ว่าเราเราใช้เหมือนแบบการอยู่นิ่งให้ที่สุดแต่แบบ ให้เยอะแล้วมันมากแบบอยากจะอยากจะเล่นหนังสั้นกับพี่กิ๊กที่เราไม่ทำอะไรกันนอกจากนั่งก็มองกัน แบบแบบแบบมันมันมันเติมเต็มอะไรสักอย่างในในในความต้องการในการเป็นนักแสดงมากๆค่ะที่เล่นกับคนที่ส่งมาแบบ like like off อย่างเงี้ยค่ะ สนุกมากๆ
ขอบคุณนะเด็กๆ
เรื่องนี้พี่ย่าแบบร้อยชุดจริงไหมคะ
ใช่ค่ะร้อยน่าจะร้อยกว่าค่ะ ก็ก็ถ้านับแล้วว่าเรา on air สิบเก้าวันใช่ไหมคะก็ก็น่าจะวันละสิบชุด
โดยเฉลี่ย
หนูหนูคูณเลขถูกไหมเนี่ย something like that ค่ะใช่ค่ะ
คือเป็นชุดที่ทำใหม่หมดเพื่อละครเรื่องนี้
บางบางอันเราตัดใหม่ใช่ไหมพี่แอน
ใช่ค่ะ
บางอันเราตัดใหม่แต่ว่าเหมือนแบบทีมเสื้อผ้าหน้าผมเขาทำการบ้านกันเยอะค่ะเขาก็จะเหมือนแบบแบบพี่เบิร์ดเขาจะมีตำราของเขาอะค่ะมีหนังสือแบบตั้ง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 ก็พี่เก๋ก็จะเป็นคนที่แบบไปหาไปแบบไปหาที่ในประเทศไทยหาเสื้อผ้าวินเทจเหมือนชุดที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นวินเทจค่ะให้มันตรงยุคแล้วก็ค่อยมาแบบมาเย็บเนาให้เข้ากับตัวทีหลัง
เห็นว่าพี่ย่าแบบชอบมากเรื่องนี้แบบชุดตรงตามที่เราชอบ
ก็ก็รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันทุกวันนี้คนควรจะกลับมาแต่งตัวแบบนี้กันนะคะ เพราะว่ามันมันมัน complement the the woman figure ได้ดีค่ะ มันมันมันสามารถทำให้เราแบบเปล่งประกายความเป็นแบบจริตผู้หญิงได้เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ like you know แบบทุกอย่างมันแบบมันช่วยไปหมดเลย
ปิด